มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติว่าที่เจ้าบ่าวของนางเอกซุปเปอร์สตาร์ชื่อดัง แต้ว ณฐพร อย่างไฮโซณัย ประณัยพรประภา ทายาทธุรกิจหมื่นล้าน ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต้วแต่งงานไป เรียกว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียล เมื่อไฮโซณัยประณัยได้คุกเข่าขอแต้ว ณฐพรแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น หลังจากแฟนๆ ต่างก็ลุ้นกันมาสักพัก กับความรักของนางเอกซุปเปอร์สตาร์แต้ว ณฐพร กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน ประณัยพรประภา หรือไฮโซณัยที่คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปีแล้ว ทั้งคู่มีภาพโมเมนต์หวานๆมาให้ได้ชมกันอยู่ตลอด ตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงปัจจุบันจนล่าสุดเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เมื่อไฮโซณัยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต้ว ณฐพรแต่งงาน จัดปาร์ตี้เล็กๆ น่ารักดูอบอุ่น ที่บ้านเขาใหญ่ของครอบครัวพรประภา ท่ามกลางเพื่อนรักของแต้ว เพื่อนรักของไฮโซณัยที่ขาดไม่ได้คือ ครอบครัวของทั้งคู่ก็ได้ร่วมแสดงยินดีด้วย มีภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของไฮโซณัยกับแต้วมาให้แฟนๆได้ชมมากมาย ส่วนในตอนค่ำมีปาร์ตี้เล็กๆ ไฮโซณัยกับแต้วได้จับมือกันร้องเพลง พร้อมกับโชว์แหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย เพื่อนๆก็เฮกันยกใหญ่ และยังมีภาพน่ารักของไฮโซณัยที่เตรียมปาร์ตี้เองทุกขั้นตอน แม้กระทั่งตะกร้าใส่ของเพื่อจัดสถานที่ในสวนให้สวยงาม พร้อมกอดขอบคุณคุณแม่ของแต้ว เป็นว่าที่เจ้าบ่าวที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดประวัติไฮโซณัยกันเลยค่ะ ไฮโซณัยมีชื่อจริงว่าประณัยพรประภา มีพี่น้องสี่คน ได้แก่ ไฮโซโพก ประธานวง ไฮโซชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดี เอ็ม ประธานพร นายประณัย และเช้าประคุณพรประภา เขาสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมที่โรงเรียนบางกอกพัฒนา และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ไฮโซณัยเป็นทายาทรุ่นที่สาม สยามกลการอุตสาหกรรม ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถนิสสัน ซึ่งบริษัทสยามกลการจำกัด ดำเนินธุรกิจรถยนต์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย และมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย นับเป็นผู้บุกเบิกสินค้าชั้นนำที่มีคุณภาพมาตรฐาน มีชื่อเสียงระดับโลก และผลิตสินค้าเพื่อคนไทย สามารถส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ และมีกิจกรรมคืนกำไรสู่สังคมปัจจุบันไฮโซณัยกำลังดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเอสแบรนด์จำกัด ให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถยนต์ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอสสยามจำกัด บริหารธุรกิจโรงแรมสยามแอสสยามที่โดดเด่นด้านการออกแบบอีกด้วย รวมไปถึงบริษัทด้านซอฟต์แวร์ไอทีอีกสองแห่ง และมีธุรกิจร้านอาหารที่มีชื่อว่าไทม์ มีโรงยิมเป็นของตัวเอง ชื่อเบสแบงคอก และมีธุรกิจด้าน sport marketing กับอีเวนต์ เรียกว่าบริหารธุรกิจเยอะจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้เขายังชื่นชอบด้านการกีฬา เป็นแฟนตัวยงของสโมสรอาร์เซนอลแห่งพรีเมียร์ลีก เราจะเห็นในอินสตาแกรมส่วนตัวที่เขาโพสต์ภาพการเดินทางไปเชียร์ทีมที่ตนเองชื่นชอบที่ประเทศอังกฤษอยู่บ่อยครั้ง งาน The Music Run ไฮโซณัยยังถือเป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์โดยตรงจากต่างประเทศ เป็นตัวแทนของทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ทุกธุรกิจของเขาจะเกิดจากความชอบส่วนตัว จึงทำให้เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ไม่เพียงแค่นี้ เขายังชื่นชอบการเล่นสโนว์บอร์ดและเล่นกอล์ฟอีกด้วย เป็นหนุ่มไฮโซที่ perfect ไปซะทุกอย่าง บริหารธุรกิจมากมาย ซึ่งเขากับแต้วณฐพร เรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆ แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปเปิดประวัติของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ